สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาต่อกันในโหมดของสกินแคร์นะคะ เป็นสกินแคร์ที่พี่อ้ำรู้สึกว่าในปี สองพันสิบหก นะพี่อ้ำได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆนะคะ บางตัวนะคะก็เป็นสกินแคร์ที่ออกมานานแล้วนะคะ แต่เพิ่งได้มีโอกาสลองใช้นะคะ และบางตัวนะคะพี่อ้ำก็ไม่มั่นใจว่ามันอยู่ในโหมดสกินแคร์หรือเปล่า แต่พี่อ้ำรู้สึกว่ามันน่าจะมาอยู่ในโหมดนี้นะคะ ก็เลยหยิบมาอยู่ในโหมดสกินแคร์เพื่อรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ จะบอกไว้ก่อนว่าสกินแคร์ในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานะคะ อ้ำมีสกินแคร์ให้ได้ลองเยอะมากๆ แล้วรู้สึกว่าการคัดสกินแคร์ที่เราแบบว่าชอบมากๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนี้มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะคะ แล้วบางตัวนะคะมันก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ พี่อ้ำจำเป็นจะต้องหยิบมาเป็นแพ็คคู่อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ที่ตัวแรกตัวแรกพี่อ้ำขอเป็นเกี่ยวกับตาก่อนนะคะ ถ้าเป็นน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์แช่คอนแทคเลนส์พี่อ้ำยกให้ตัวนี้เลยนะคะ Optic Free นะคะ เป็นของ Alcon ค่ะ พี่อ้ำใช้มาหลายปีมากๆนะคะเราไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับตาเลย พี่อ้ำเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นานมากนะคะ วันหนึ่งนะคะ ใส่หลายชั่วโมงมากกว่า เจ็ดแปด ชั่วโมงนะคะ ใส่ทั้งวันเลย แล้วก็ใส่ทุกวันด้วย เพราะว่าใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่นแล้วปวดหัวสายตาสั้นประมาณหกร้อยนะคะ ตอนนี้ใช้ตัวนี้นะคะ ซื้อตามร้านขายยาจะราคาถูกกว่าซื้อตามร้านขายแว่นตานะคะ อันนี้โดยส่วนตัวที่พี่อ้ำซื้อนะพี่อ้ำเทียบราคาแล้วถูกกว่า พี่อ้ำชอบไปซื้อตรงเพชรรัตน์ตรง พันทิพย์งามวงวานนะคะ เวลาไปทีก็จะซื้อหลายๆขวดนะคะ เพราะว่ามันคุ้มนะคะ แต่ก็ต้องดูวันหมดอายุด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆ เพราะว่ามันสามารถแช่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปถูเลนส์นะคะ คอนแทคเลนส์สมัยนี้ราคาถูกมาก ก็ไม่ให้ใส่นานเกินไป พี่อ้ำใส่ไม่เคยเกินหนึ่งเดือนพี่อ้ำก็จะเปลี่ยนคู่ใหม่นะจ๊ะ ตัวต่อมานะคะเป็นในหมวดของโฟมล้างหน้า อ่า โฟมล้างหน้าพี่อ้ำชอบตัวนี้มากที่สุดเลยนะคะ เป็น cleansing foam นะคะของญี่ปุ่น พี่อ้ำไปซื้อมาตอนไปญี่ปุ่นนะคะ ตอนไปกับทัวร์ ถ้าเกิดไปเองอ่ะพี่อ้ำไม่รู้ว่ามันไปซื้อที่ไหนได้บ้างนะ แต่เนี้ยทัวร์พาไปลงมันจะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ภูเขาไฟฟูจิอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ซื้อมาใช้นะคะ เขาจะเป็นเหมือนเนื้อโคลนภูเขาไฟสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดหน้าได้ดีมากนะคะ สาวผิวมันน่าจะ happy เหมือนพี่อ้ำนะคะ แฟนพี่อ้ำก็ชอบมาก เพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่าสิวแบบลดลงนะคะ ไม่ขึ้นเยอะเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ทำความสะอาดได้ดีนะคะ แต่ก่อนจะใช้โฟมล้างหน้าพี่อ้ำก็ใช้พวก cleansing ก่อนนะคะ เพราะว่าเราแต่งหน้าเยอะอะโฟมล้างหน้าไม่สามารถจะทำความสะอาดเมคอัพต่างๆที่มันแน่นๆออกได้หมดนะจ๊ะ ตัวต่อมานะจ๊ะเป็นในส่วนของ cleansing cleansing ในปีนี้นะคะพี่อ้ำยกให้สองตัวนี้นะคะ อันหนึ่งเป็นของ New Formula อีกอันหนึ่งเป็นของอามิซูมิ ตัวมิซูมิตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่เลิศตรงที่ว่าอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ไม่มีพวกสารอันตรายต่างๆนะคะ ซึ่ง ดูฟอร์มูล่าก็ไม่มีเหมือนกันนะคะเวลาใช้งานตัวนี้จะรู้สึกแบบนุ่มลื่นเวลาเช็ดไปที่หน้าสำลีก็จะไม่ค่อยบาดผิวหน้านะคะยิ่งเราใช้สำลีดีๆนะโอ้ผิวหน้านี่ก็ไม่ระคายเคืองเลยนะคะตัวนี้คือ happy มากพี่อ้ำเคย unbox ไว้แล้วนะคะเป็น up คู่กับตัวที่ใช้รอบดวงตาเพื่อนๆก็ไปหาดูก็ได้ตัวนี้พี่อ้ำก็ unbox แล้วไปหาดูได้นะคะพี่อ้ำชอบทั้งคู่เลยอันนี้ไม่ใช่ว่าเราแบบว่าไม่ได้ใช้นะเห็นยุบเป็นนิดเดียวนี่คือขวดใหม่นะคะอันนี้พี่อ้ำเอาไปใช้กรุงเทพแต่อันนี้พี่อ้ำเอาไปใช้สุพรรณนะคะเวลาเช็ดเครื่องสำอางเช็ดอะไรเงี้ยเวลากลับมาบ้านอะไรเงี้ยพี่อ้ำก็จะเอาอันนี้พกไว้ที่บ้านนะคะตัวต่อมานะคะก็จะเป็นในโหมดของรอบดวงตานะคะ Eye and Lip นะคะจริงๆแล้วปีนี้พี่อ้ำแบบว่า happy อยู่สามตัวนี้มาก ตัวนี้เคย unbox แล้วไปดูในบล็อกได้นะคะเป็น Eye and Lip ที่มีรสชาติอร่อยอร่อยจะพูดยังไงดีคือมันไม่มีรสชาติให้เปื่อนๆที่ปากนะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดลิปมาคาร่าอายไลเนอร์อะไรออกได้ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็รู้สึกว่านะคะเขาไม่ใช้น้ำมันนะคะเขาใช้เป็นเหมือนซิลิโคนนะคะมันเลยทำให้รู้สึกไม่เหนอะหนะที่ตานะคะเวลาเราใช้งานของมิซูมินะคะเขาเพิ่งออกมาพี่อ้ำเพิ่งใช้เมื่อประมาณสิ้นปีนะคะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีมากนะคะพี่อ้ำก็ unbox ให้ไปดูแล้วนะคะส่วนหนึ่งศูนย์สองแปดตัวนี้ก็ใช้นะคะใช้มาเรื่อยๆก่อนที่จะมาเจอเจ้ามิซูมินะคะซึ่งหนึ่งศูนย์สองแปดก็อ่อนโยนนะคะไม่แสบตาจะบอกว่าทั้งสามตัวที่จะหยิบมารีวิวในวันนี้คือไม่มีอันไหนที่ทำให้เรารู้สึกแสบตาเลยแต่ว่าสองตัวนี้ก็จะเหนอะๆมันๆที่ตานิดนึงแต่หนึ่งศูนย์สองแปดเนี่ยเขาจะเช็ดทำความสะอาดได้ดีกว่านะคะรู้สึกว่าเช็ดแล้วแบบออกเกลี้ยงออกไวพูดง่ายว่ามันออกไวกว่าเจ้าตัว มิซูมิอ่าเออมิซูมิเนี่ยก็คือออกช้ากว่าก็ไม่ได้มีปัญหานะเรื่องไม่ออกอะไรเงี้ยแต่คือแค่ออกช้ากว่านิดหน่อยพี่อ้ำก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะพี่อ้ำก็รู้สึกว่าเออเพิ่มระยะเวลาอีกนิดนึงนะคะมันก็ออกเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเบาค่ะมันเบามันไม่หนักตาเนี่ยก็เลยรู้สึก happy แล้วก็ชอบคือเราเป็นคนผิวมันด้วยไงเราก็รู้สึกไม่ชอบอะไรที่มันหนักๆแต่สองตัวนี้ถึงมันจะหนักแต่มันก็ทำความสะอาดไวนะคะแต่หนึ่งศูนย์สองแปดจะอ่อนโยนกับรอบดวงตาเขามีค่า พี เอช เจ็ดจุดห้า นะคะก็ใช้งานได้ดีมากๆตอนนี้เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เป็นทรงกลมแล้วแต่ของพี่อ้ำยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่เหลือนิดเดียวเองเนี่ยจะหมดแล้วพอดีว่าอันนี้เอาไว้ใช้ที่สุพรรณนะคะพี่อ้ำจะมีสกินแคร์สองเซตที่สุพรรณเซตหนึ่งที่กรุงเทพเซตหนึ่ง บางตัวที่พี่อ้ำจะมาอัดคลิปพี่อ้ำก็เอามาด้วยนะคะแต่บางตัวพี่อ้ำก็มาเอาที่บ้านเพราะพี่อ้ำมีอยู่แล้วนะคะซึ่งตัวเนี้ย Maybelline ตัวนี้ก็เหลือนิดนึง จริงๆจะทิ้งแล้วแหละใช้มาตลอดตั้งแต่ต้นปีเลยชอบมากนะคะเป็น Maybelline Eye and Eye and Lip Remover นะคะตัวนี้ก็คือแบบใช้ดีอ่ะเออเมื่อก่อนชอบตุนมากนะคะหลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว Maybelline เนี่ยพี่อ้ำซื้อเวลาว่าสั่งจัดโปรบูธจัดโปรอะไรเงี้ยถึงจะได้ไปซื้อนะคะอันนี้จริงๆจะทิ้งแล้วแต่แบบว่าเอ้ยเราจะทำมา favorite สิ้นปีอะไรเงี้ยก็เลยเก็บขวดไว้เพราะว่าถ้าไม่เก็บขวดไว้ก็คงไม่ได้มาพูดถึงแน่ๆนะคะตัวนี้ก็ดีมากๆนะคะเป็นเนี่ยสามตัวเนี้ย แนะนำเลย Eye and Lip นะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่อ้ำบอกเลยว่าระหว่างใบหน้ากับรอบดวงตาหรือฝีปากเราควรใช้แยกกันเพราะอะไรรู้ปะเขาสร้างมานะคะให้มันใช้งานคนละแบบถ้าเราไปใช้รวมกันบางทีโอ๊ยแสบตาอ่ะก็คุณไม่ได้ใช้ที่มันเฉพาะรอบดวงตาคุณไปเอาอะไรไม่รู้มาทามาเช็ดเออซึ่งมันสำหรับรอบผิวหน้านะคะอันนี้เราต้องแยกแยะนิดนึงนะคะเวลาใช้งานนะจ๊ะอ่าตัวต่อมานะคะเป็นน้ำยาบ้วนปากพี่อ้ำชอบของ Listerine นะคะจริงๆเมื่อก่อนพี่อ้ำไม่เคยบ้วนปากพี่อ้ำรู้สึกโอ๊ยมันแสบมันเย็นมันเหมือนปากเราจะพังอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกมันรุนแรงมากอะไรเงี้ยเราเอาน้ำยาล้างห้องน้ำมาบ้วนปากหรือเปล่าอะไรเงี้ยรู้สึกแบบไม่ไม่พอใจไม่พึงประสงค์ก็เลยไม่ได้ใช้จนตอนหลังพี่อ้ำรู้สึกว่าพี่อ้ำอ่ะจัดฟันนะคะแล้วหมอก็แนะนำว่าต้องบ้วนปากแล้วคุณหมอก็เอาขนาดทดลองมาให้นะคะเป็นของ Listerine นะคะตัวนี้พี่อ้ำก็เอามาลองค่ะพอลองแล้วเอ้ยแก มันดีเว้ยพอมันดีแล้วแบบก็เลยไปซื้อขวดใหญ่มาใช้เรื่อยๆนะคะตัวนี้เป็น Listerine Natural Green Tea นะคะคือมันไม่แรงอ่ะมันไม่รู้สึกฟู่ฟ้าในปากนะคะแต่มันทำความสะอาดได้ดีแล้วก็ป้องกันฟันผุได้นะคะพี่อ้ำรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้ดีมันอ่อนโยนแล้วก็ anti-bacteria นะคะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะจ๊ะป้องกันฟันผุได้นะคะตัวนี้พี่อ้ำ happy มากๆอยากให้ไปลองนะคะรสชาติดีนะคะหวานๆนิดๆนะคะอ่าตัวต่อมานะคะปีนี้สเปรย์น้ำแร่นะคะปีนี้พี่อ้ำชอบเป็นของ Face Dot นะจ๊ะตัวนี้นะคะไม่มีพาราเบนนะคะแอลกอฮอล์ฟรีและไม่มีน้ำหอมนะคะเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศเวลาฉีดแล้วรู้สึกแบบว่ามันจะให้ความรู้สึกแบบเย็นๆนะคะแล้วมันก็เป็นละอองที่ดีนะคะราคาไม่แพงด้วยนะคะเดี๋ยวพี่อ้ำฉีดให้ดู แล้วหน้าก็ฉ่ำนะคะมันก็จะ set makeup ได้ดีนะคะชอบมากๆเลยนะคะราคาไม่แพงด้วยนะคะมีจำหน่ายที่ EVEANDBOY ไปหาดูได้ตัวนี้นะคะ ราคาไม่แรงอ่ะแกน่าลงทุนตัวต่อมานะคะเป็นอ่าสกินแคร์กับบำรุงผิวหน้ากันบ้างตัวแรกพี่อ้ำชอบ Biotherm ตัวนี้มากเลยนะคะเป็นสูตรสำหรับผู้ชายนะคะแต่พี่อ้ำชอบเพราะว่าพี่อ้ำผิวมันพี่อ้ำใช้แล้วสูตรเนี่ยมันไม่เหนอะหนะแกมันซึมไวนะคะแล้วมันให้ความรู้สึกที่ดีมากเลยนะคะแนะนำเลยนะคะตัวนี้เป็นอะไรที่สาวผิวมันน่าจะชอบมากกว่าเจ้า Biotherm ตัวต้นตำรับที่มันออกมาแรกๆนะคะแล้วกลิ่นมันก็ จะมีน้ำหอมนิดนึงนะคะเป็นน้ำหอมของผู้ชายนะคะแก มันจะหอมแบบหอมของผู้ชายอ่ะมันไม่ใช่กลิ่นแบบแพลงก์ตอนที่มันจะมีกลิ่นเหม็นๆใช่ไหมอันนี้จะกลิ่นมีน้ำหอมนะคะกลิ่นมันจะให้ความสดชื่นมากกว่านะคะพี่อ้ำชอบมากตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองใช้ดูนะคะถ้าหน้ามันนะคะแล้วแบบว่าเฮ้ยแกเรารู้สึกแบบ ทำไงดีอ่ะเออเราหน้ามันแล้วเราใช้ Biotherm แล้วรู้สึกมันเหนอะหนะอะไรเงี้ยก็ให้ลองตัวนี้นะคะมันก็จะดีขึ้นนะคะตัวต่อมานะคะเป็น SKII จะบอกว่า SKII พี่อ้ำเคยใช้มาตอน สองสาม ปีที่ผ่านมาก็เคยใช้มาแล้วแต่ว่าตอนนั้นเราตบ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 ใช่ไหมคะหลังจากที่ไปงานอีเวนต์มานะคะก็ได้วิธีใช้งานวิธีใหม่คือเขาให้หยดใส่สำลีนะคะแล้วก็ใช้กดกดกดไปที่รอบผิวหน้านะคะโดยที่เราไม่ใช่อ่าเอามาตบตบเพราะเวลาตบตบบางทีมันโดนผิวหน้าไม่เยอะมันไหลไปนู่นไปนี่เข้ามือหล่นไปไหนบ้างก็ไม่รู้แต่ถ้าเราหยดใส่สำลีเนี่ย มันจะซับได้ทั่วหน้ามากกว่านะคะแล้วหลังจากนั้นพอใช้แล้วเฮ้ยแก ผิวดีขึ้นเว้ยใช้เป็นอันแรกก่อนที่จะลงสกินแคร์ตัวอื่นๆเลยนะคะ โอเคมากแล้วบางทีก็เอาใส่สำลีแล้วก็โปะหน้าทิ้งไว้นะคะสิบนาทีอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะหน้าก็เนียนแล้วก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะรู้สึกผิวดีขึ้นล่าสุดไปตรวจผิวกับ SKII มานะคะอายุผิวสิบเจ็ดจ้าอายุจริงสามสิบสามแต่แบบว่าเอออายุแบบผิวเราลดไปเยอะมากนะคะก็เป็นผลมาจากการใช้ SKII นะคะอันนี้อาจจะเห็นว่าเรายุบไปนิดเดียวนะคะเพราะว่าพี่อ้ำอ่านี้เป็นขวดใหม่ limited นะคะที่พี่อ้ำเพิ่งได้มาก็พอขวดเก่าหมดเราก็เลยมาใช้ขวดนี้จริงๆพี่อ้ำไม่อยากใช้เลยอะเพราะว่าพี่อ้ำกลัวหมดแต่พี่อ้ำชอบขวดมากเลยนะคะแต่ก็ต้องใช้เพราะว่าใช้แล้วผิวดีขึ้นนะคะอ่าตัวต่อมาเป็นสกินแคร์เหมือนกันนะจ๊ะอันนี้เป็นโหมดให้ความชุ่มชื่นของผิวนะจ๊ะเป็นตัวนี้เลย คิวนะคะตัวนี้ facial cream นะคะตอนเช้าจะทานิดเดียวทานิดเดียวนะคะถ้าเกิดก่อนนอนจะทาเยอะนิดนึงนะคะก็รู้สึกผิวหน้าเราดีขึ้นมันทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื่นนะคะตัวต่อมานะคะเป็นสครับผิวสครับผิวพี่อ้ำชอบที่สุดคือของเฟสนะคะเป็นซูก้านะคะตัวนี้เป็นสครับน้ำตาลแกเวลาสครับเนื้อมันละเอียดมากนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมเวลาสครับเสร็จแล้วก็พอกทิ้งไว้นะคะประมาณสิบนาทีห้านาทีเราค่อยไปล้างน้ำออกนะคะ texture มันดีมากนะคะกลิ่นหอมมากแล้วก็เนื้อละเอียดมากนะคะ กลิ่นหอมอะแกมันแบบหอมอร่อยอร่อยอะเวลาสครับมาแล้วเหมือนจะหิวอะไรเงี้ยแล้วสครับเราแบบแล้วมันก็มีความสุขเวลาสครับที่มันมีกลิ่นหอมๆจากธรรมชาตินะคะที่ไม่ใช่การสครับที่เป็นกลิ่นน้ำหอมนะคะพี่อ้ำรู้สึกว่ามันได้รับพลังงานจากธรรมชาติได้ความฟินได้ความละมุนละไมละเมียดละม่อมอะไรสักอย่างหนึ่งแหละแกมันแบบว่าเออมันดีอ่ะอยากให้ลองถึงราคามันจะสูงสักนิดหนึ่งนะคะแต่ใช้ดีมากๆแล้วก็คุ้มมากๆนะคะพี่อ้ำใช้มาต้องนานแล้วนะคะก็ยังไม่ยุบเลยอันนี้เป็นของฝรั่งเศสมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ก็มีเคาน์เตอร์ตามห้างนะคะสยามพารากอนก็มีจ้าตัวต่อมาก็เป็นสกินแคร์บำรุงผิวอีกตัวหนึ่งเป็น The History of Who นะคะจะบอกว่า จริงๆมันต้องใช้คู่กันสองตัวใช่ไหมอีตัวอะไรวะอะไรแซงๆสักอย่างอย่างเงี้ยเออนั่นแหละมันหมดไปละหมดไปประมาณสองเดือนละก็เลยไม่ได้ใช้แต่ใช้ตัวเนี้ย คู่กันแต่ตัวนี้มันยังไม่หมดแกคือมันขนาดมันแปดสิบห้าตัวนั้นมันห้าสิบหรือไงนั่นแหละเออแล้วก็แบบว่าผิวดีขึ้นหนักตอนนั้นหน้าแหกมากหนักมากคือแบบว่ากูไม่กล้าแต่งหน้าไม่ติดเออแบบนอนน้อยนะคะหน้าโทรมก็ใช้ตัวนี้แล้วแบบผิวดีกลับขึ้นมาเยอะมากนะคะราคาอาจจะดูสูงดูแพงขึ้นมานิดนึงนะคะจริงๆแล้ววันนี้เหมือนจะหยิบแต่ counter brand มาจริงๆตัวที่ถูกและดีอะไรเงี้ยมันก็มีแต่พี่อ้ำรู้สึกว่าสกินแคร์ที่มันกู้ผิวได้ไวแล้วเห็นผลจริงๆเลยอ่ะเออมันเป็นสกินแคร์กลุ่มที่เป็น counter brand ช่วงนี้นะคะอันนี้เป็น The History of Who ที่โอเคอะแกน่าลงทุนมากนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะซูฮาวอนฮวานอะไรไม่รู้ภาษา เสียงสำเนียงเกาหลีไม่ได้นะคะก็นั่นแหละแต่เป็นของ The History of Who ตัวนี้นะคะเนื้อดีมากใช้ดีมากผิวมันแบบพี่อ้ำก็ใช้ได้แล้วก็หน้าใสขึ้นเยอะมากนะคะแนะนำเลยแกดีขึ้นเยอะเราไม่ใช่คนผิวดีเราไม่ใช่คนผิวสวยแต่เราดีขึ้นมาขนาดนี้เราก็ happy แล้วนะ กันแดดปีนี้ก็ยังให้มิซูมิอยู่นะคะยังไม่มีอะไรมาโค่นหรือทำลายได้นะคะเพราะว่าเราผิวมันแล้วเราใช้แล้วเราโอเคสุดไม่เป็นสิวนะคะแล้วก็ไม่อุดตันนะคะเพราะว่าพี่อ้ำก็ใช้ cleansing ล้างหน้าก่อนโฟมล้างหน้าอยู่แล้วนะจ๊ะแล้วก็กันแดดได้ดีนะคะผิวหน้าไม่ดำไม่คล้ำนะคะไม่ทำให้ผิวหน้าเรารู้สึกว่ามันเหนอะหนะแล้วก็ไม่มีผลต่อการแต่งหน้าในขั้นตอนต่อไปนะคะรู้สึกว่าเออใช้แล้วก็ก็ดีอ่ะก็คือเราใช้มันตลอดนะคะเราก็ใช้ทั้งบ้านเลยแฟนก็ใช้นะคะแล้วก็ แบบมันโอเคอะแกบางทีเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็กันแดดได้ดีจริงๆนะคะตัวต่อมาในส่วนของครีมบำรุงผิวนะคะพี่อ้ำแนะนำนะคะตัวนี้เลยนะคะของจอห์นสันนะจ๊ะ Body Care จริงๆตัวนี้พี่อ้ำใช้ครั้งแรกซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะแล้วหอมหอมชอบมากขนมาเต็มกระเป๋าเลยจ้าแล้วก็ใช้ดีนะคะแล้วก็บีบใช้เยอะคือมันซึมไวนะมันแบบไม่เหนอะหนะผิวนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมันอ่อนนะคะหอมแบบหอมกุหลาบนะคะจน หมดแล้วก็มาโพสต์ว่าเออมันหาซื้อที่ไหนไม่รู้อะไรเงี้ยจนไปเจอที่วสันต์จ้ามีคนแนะนำที่เขาซื้อที่วสันต์มาอีกนะตอนนี้ดีใจมากเลยวสันต์มีขายนะคะเออ happy นะคะจริงๆมัน made in Thailand นะแกไม่ได้ made in Japan นะคะแต่ว่ามันหอมแล้วเนื้อมันดีนะคะผิวมันผิวที่แบบว่าไม่ชอบทาครีมเหนอะๆอะไรเงี้ยน่าจะชอบเหมือนกันตัวต่อมานะคะเป็นนี่เลยน้ำยาล้างแปรงล้างพับของไดโซะนะคะตัวนี้พี่อ้ำชอบมากหกสิบคุ้มมากนะคะอีกตัวหนึ่งที่ออกมาใหม่นะคะไม่แนะนำเลยใช้ไม่ดีนะคะล้างไม่ออกเลยนั้นผลิตในไทยดูที่ผลิตด้วยเนี่ยผลิตที่ญี่ปุ่นนะคะเวลาใช้งานก็เนี่ยแกเทลงไปในน้ำใช่ไหมแล้วก็เอาฟองน้ำมาเข้าไปขยับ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 เฮ้ย สะอาดมากเหมือนได้ฟองน้ำใหม่เลยเออแล้วพี่อ้ำใช้ Beauty Blender อยู่เพราะพี่อ้ำใช้คู่กับตัวเนี้ยแล้ว Beauty Blender ของพี่อ้ำมันก็ยังดีอยู่นะคะใช้มานานมากตอนนี้พี่อ้ำตุนไว้ไปสิบขวดเลยกลัวหมดหมดบ่อยมากนะคะไดโซะค่ะคือเจอที่ไหนต้องรีบตุนนะคะอย่างน้อย สี่ห้า ขวดเอามาเหอะไม่ผิดหวังนะคะล้างแปรงก็สะอาดล้างพับก็สะอาดล้างฟองน้ำก็สะอาดคือพี่อ้ำแต่งหน้าใช้ฟองน้ำบ่อยก็ใช้แปรงบ่อยนะคะมันจำเป็นจะต้องใช้จริงๆต้องล้างบ่อยๆนะคะฟองน้ำเนี่ยถ้าแต่งปุ๊บก็ต้องล้างล้างทุกวันนะเออแต่งก็ล้างแต่งอะไรก็ต้องล้างนะคะถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันทำความสะอาดไม่ดี ฟองน้ำเราก็จะหมักหมมเชื้อโรคแล้วก็จะเป็นคราบดำๆนะคะแต่ตัวเนี้ยช่วยทำความสะอาดได้ดีมากๆเลยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสกินแคร์นะคะที่พี่อ้ำใช้ในปี สองพันสิบหก ใช้แล้วชอบนะคะพี่อ้ำหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะที่กำลังสนใจสกินแคร์ตัวที่พี่อ้ำนำมาพูดในวันนี้นะคะพี่อ้ำเป็นคนผิวผสมนะคะจริงๆผสมเพราะว่าตรงนี้มันจะไม่มันเท่าไหร่แต่ตรงเนี้ย T-zone จะมันมากๆเลยพี่อ้ำก็เลยรู้สึกว่าพี่อ้ำเป็นคนผิวผสมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครๆที่คิดว่าจะซื้อตามพี่อ้ำนะคะก็ดูสภาพผิวด้วยนะจ๊ะแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวอ้ำก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะสาวๆหนุ่มๆอย่าลืม subscribe channel อ้ำด้วยนะคะบ๊ายบาย Happy New Year นะคะมีความสุขตลอดปี สองพันสิบเจ็ด นะคะไปแล้ว